ร้อนมาก ออกจาก BTS มาร้อนเลยอะ อะไรนะ
มาถึงแล้วกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro รุ่นฉลองครบรอบ 30 ปีกับรุ่นที่ไม่ได้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ก็เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมเพิ่งตัดต่อทุกอย่างเสร็จนะครับ กับการลงพื้นที่ไปเมื่อช่วงประมาณเกือบๆหัวค่ำนะครับของคืนวานที่ผ่านมากับวันที่ 27 นะครับ กับร้านรวงต่างๆที่อยู่ที่มาบุญครองนะครับ ร้านเกมไม่ว่าจะเป็นทางร้าน Art and Gun หรือว่าจะเป็นทางร้าน O Corner นะครับ แต่ในครั้งนี้ผมเองก็คงต้องโฟกัสที่ทางร้าน O Corner มากเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าได้มีการนัดแนะพูดคุยนะครับไปล่วงหน้าแล้วนะครับกับทางเฮียหล่อนะครับว่า เมื่อวานนี้นะครับว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro รุ่นฉลองครบรอบ 30 ปีนั้น จะถึงที่ทางร้าน O Corner นะครับผมเองก็ตั้งตารอคอยเลยทีเดียวนะครับ เพราะการที่จะได้สัมผัสใกล้ชิดกับตัว เครื่องรุ่น Limited Edition ตัวนี้สำหรับเกมเมอร์ชาวไทยก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายมากสักทีเดียวนะครับ ก็ลงพื้นที่ไปนะครับกับการนำข้อมูลต่างๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับแต่ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ ทางผมเองก็ได้เจอเพื่อนๆนะครับในวงการวิดีโอเกมที่เคยรู้จักกันเมื่อสักประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยบันทึกคลิปกันก่อนล่วงหน้านั้นด้วยนะครับ อย่างเช่นทางคุณแบงค์นะครับก็เป็นนักสะสมตัวยงเหมือนกัน เดี๋ยวเราเองก็คงจะได้มาพูดคุยกันต่ออีกรอบนะครับในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในทางด้านวงการวิดีโอเกมนะครับกับทางคุณแบงค์แล้วก็ น้องฮาร์ตี้นะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยที่เป็น ช่างกล้องนะครับคอยมอนิเตอร์ไว้ ช่างกล้องจำเป็นแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปบันทึกกับเฮียหลอนั้นต้องบอกเลยนะครับ ว่าโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเดินเข้ามาเข้าออกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ต้องหา คนช่วยนะครับดูเรื่องของตัวมอนิเตอร์ของตัวกล้องกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญรับชมกับตัวคลิปนี้ที่ผมได้ลงพื้นที่กันแบบยาวๆเต็มๆได้เลยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับเฮียหล่อครับวันนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
โอ้โหที่ร้าน O Corner
เอาคอนเนอร์ ครับ มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วที่
30 ปี
EP ก่อนผมบอกว่าผมได้มาตัวหนึ่งก็เนี่ยตัวเนี้ยมาถึงมือแล้ว
ถึงมือแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อคืนเลยใช่ไหมฮะ
สดสดร้อนๆครับ
ตีหนึ่ง ใช่ไหมตีหนึ่งเช้าวันใหม่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เช้าวันใหม่เช้าวันใหม่ใช่
เช้าวันใหม่โอ้โหเรียกว่าผมเองมาร้านเฮียเนี่ยยังลืมแว่นเลยนะ
เออลืมไปเลยเออใช่ลืมไปลืม
ลืมทุกอย่างเลย ใช่ใช่
เออ
วันนี้เราจะมาพูดกันหน่อยเฮียว่า หลายคนเนี่ยยังไม่รู้
ครับ
ไอ้ความยากลำบากของคนไทยเนี่ย ที่มันจะได้เครื่องไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
30 ปีโปรเนี่ย
ครับ
มันยากลำบากขนาดไหน
ก็ไอ้ที่ยากลำบากอย่างแรกคือหนึ่ง มันไม่มีขายในประเทศไทย ที่เรารู้กันอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็สองคือมันขายในเพื่อนบ้าน
อืม
เกาหลีญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ไอสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งความหายากก็คือมันก็ยิ่งหายากใหญ่มันก็เหมือนการที่ต้องไปจองผ่านอินเทอร์เน็ต
อ่า
แล้วก็คล้ายๆ lucky อ่ะถ้าเกิดคนไม่ lucky มันก็คงไม่ได้ไอ้ตัวนี้มาครองอยู่แล้วตอนแรก
ต่อให้เป็นคนในประเทศที่เปิดจองก็ยังต้องไปเสี่ยงโชคกันอีก
ใช่ เสี่ยงโชคกันอีก
อืมอืมอืม
ณปัจจุบันเนี่ยคือคนเนี่ยตามหากันได้ควักหมายถึงว่า walk in เข้าไปหา
อ่าอ่า
ตามพวกช็อปร้านเกมต่างๆในญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่ง ณตอนนี้คือมันต้องเรียกว่า หาไม่ได้เลย ในหน้าตลาด
อืม
มันกลายเป็นว่ามันมีในโซเชียลในกลุ่มของแต่ละคนที่แบบของคนญี่ปุ่นที่เขามีสมาชิกกันอยู่อ่ะแล้วมีการขายแค่นั้นเองในระดับหนึ่งที่เราได้หามาแต่ตอนนี้ของพี่นี่คือพี่ได้จากเพื่อนของเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อืม อ่า อื มอืม อ่าฮะ อืม
ที่เขาแบบว่า ขายเพราะว่า อยากขายเฉยจริงๆเขาก็มี
อืมอืม
PS5 Pro ธรรม Pro อยู่แล้ว
อ่า
ตัวธรรมดาแต่ว่าเขาได้ตัวนี้มาด้วยความโชคดีอ่ะ
อืม อ่าอ่า
แล้วเขาก็เลยแบบทักเพื่อนของเพื่อนมาว่า
มีคนจะเอาไหม
มีเขาจะเอาไหมแค่นั้นแหละ
อ่า อ่าอ่า
พี่ก็เลยได้ตัวนี้มา
อืมอืมอืม
ด้วยความโชคดี
ที่ญี่ปุ่นเขาส่งวันไหนเฮีย
อ่เสาร์กับอาทิตย์ครับ
จัดส่ง เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์แล้วก็โดยปกติคนที่จะมีอีกไม่ประมาณ10 ถึง 15%เนี่ย ไปได้วันจันทร์
อืมอืม
เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ด้วยบางที
อ๋อ
บางคนก็ทำงานไม่ได้เอา
อ่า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 อืมอืมอืมคือมันมีความแตกต่างกับไอ้ตัวข้างบน
ครับ
ไอ้พวกแบบนี้
ใช่ใช่
บ้านเรานี้คือจองได้แต่ไอ้ตัวนี้บ้านเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์โอกาสที่จะจองได้เลย
ไม่มีบางคนเขาก็มุดไปจอง
อืม อ๋อมีคนมุดไปจองด้วยอ่าอ่า
ก็ มุดไปจองที่อเมริกาอย่างเงี้ยก็มุดก็จองไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายแล้วก็ต้องได้จากคนในประเทศเขาเองเนี่ย
อ่าอ่าอ่าแสดงว่าเราจะได้ราคามามันไม่ใช่ราคาปกติแน่นอน
อย่างเดียวนั่นแหละครับ อ้าวไม่ได้แน่นอนไม่ได้แน่นอน
ไอ้ที่บอกว่า30,000 40,000แค่เนี้ย
คืออันนี้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะต้องเกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้
อ่า
ตอนรอบเพย์สี่20 ปีอ่ะ ด้วยความที่พี่เองก็คิดว่ามันง่าย
อืมอืม
เอ้ยมันต้องได้แน่นอนอ่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วคือ
อ่าอ่า
ขนาดไอ้ตอนเพย์สี่นี่รู้สึกจะ12,000มั้ง
อ่าฮะ
หรือเท่ากันนี่แหละ12,300เนี่ยแต่ผมจำไม่ผิดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เราก็หยามใจว่าเอ้ย ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องหาได้
อืมอืม
แล้วสุดท้ายมาเราก็หาไม่ได้
อ่า
เพราะว่า ในหลายๆประเทศเนี่ยคือเขาให้จองแล้วก็แบบประมาณว่า
อืม
ขั้นตอนมันยุบยับอ่ะมันไม่มีการขายใบจอง
อ่า
มันไม่มีอะไรเลยคือจะต้องของถึงมือก่อน
อืม
แล้วถึงจะได้ มีการ contact แล้วเพื่อซื้อกับเขามา
อ่าฮะอ่าฮะ
โดยปกติอย่างนั้น
อืม
กับอีกสองทางหนึ่งก็คือ ทางที่สองคือ ไป bid ใน Yahoo เอาเราต้องยอมรับว่าพวก eBay Yahoo เนี่ยเขาก็ไป bid กัน
อ่า
ซึ่งราคามันก็จะอีก step หนึ่ง
อ่าอืม
แล้วพอมันมาถึงยุคเนี้ย พี่ก็เลยทำใจแล้วว่า ถ้าจะให้จองจริงๆอ่ะพี่ก็คงจองไม่ทัน
เรารู้แน่นอนเลย
รู้อยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่บ้านเรา
อาๆ อา
หนึ่ง ถึงแม้เราบินไปอยู่ถึงญี่ปุ่นแล้วอ่ะแล้วไปนั่งกด
ก็ยังต้องเสี่ยงกันอีก
มันก็ต้องเสี่ยงกันอีกใช่ไหม
เออ อะฮะอืม
แล้วสินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าที่ เอาตรงๆเลยว่าคนที่ได้เนี่ยเขาไม่ได้คิดทันทีหรอกว่าจะมาขายเป็น resale เหมือนที่เราแบบอยากจะรู้กันว่าเอ้ยมาขายมันแพงขึ้น
อา
เขาก็จะคิดว่าเอ้ยเอามาก่อน ถ้าฉันได้แล้วฉันก็เก็บไว้หรือบางคนก็แกะเล่นเลยก็มี
อืม อา อืมเพราะเราต้องบอกนะว่าราคาที่มัน official จริงๆอะมันไม่ถึงกับว่าเป็นราคาที่แพงนะ ใช่ไหม
อ่าใช่
กับสิ่งที่เราได้
ใช่ใช่แต่เอาจริงๆคือตัวพี่ก็ไม่รู้ราคาที่ญี่ปุ่น
อืมๆๆ
ว่าตอนที่ถ้าคุณ
อา
lucky แล้วเนี่ย คุณได้แล้วอ่ะมันต้องจ่ายเท่าไหร่
อ๋อ อาๆๆๆ
แล้วผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า ราคามันก็ถือว่าสูงอยู่
กี่แสนเยนเฮีย
เกือบ200,000
ตีไว้ว่า200,000นะ
200,000 เยน
200,000 เยนก็ตีไว้สักประมาณเกือบๆ50,000
ใช่ใช่
เกือบๆ50,000 บาทอืม
ใช่ ซึ่งถ้าถามว่า rate เงินณตอนเนี้ยมันดูแล้วแบบมันไม่แพงสำหรับเรามอง
อา
แต่ถ้าเกิดคุณลองย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดมันเป็นเมื่อสักปีก่อนน่ะซึ่ง 30กว่าบาทเงี้ย
อืม
มันก็เยอะนะ
อามันก็แพงอยู่อาอืมๆแต่ตอนนี้เรื่องค่าเงินด้วย
มันก็เยอะนะ นั่นแหละ ค่าเงินมันลงไงแต่ว่ามันก็สวนทางกับที่เขาจะขายอ่ะ
อาๆๆ อืม
ซึ่ง
งั้นก็ งั้นเราอาจจะบอกได้เลยไหมว่า ใครก็ตามคนไทยที่มีตัวเครื่องเนี้ยอยู่
ครับ
แสดงว่าราคาที่คุณได้มาเนี่ย ต้องเป็นราคาที่ มหาโหด
จริงๆแล้วราคาเราผมต้องบอกไว้ก่อนผมเป็นพ่อค้าเหมือนกัน
อาๆ
แล้วผมเองก็บอกตรงๆเลยว่าการที่จะได้อันนี้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า จ่ายเงินในราคา ปกติ
อาถ้าผมอะ ซื้อเองอะผมอาจจะได้ราคาที่แพงกว่าเฮียซื้อคิดว่าแบบนั้นไหมอาๆๆเพราะว่าเฮียมี
อ่า อ่า ใช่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 
connection ที่มากกว่าผมแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราทำอยู่ใน
ถูก
ธุรกิจนี้อาๆๆ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้พวกเนี้ยเราไม่ได้เป็นคนตั้งเองตั้งแต่แรก
อืมมันมีราคากลางอา
คือพี่หล่อตั้งใจว่าเอ้ย ถ้ามันราคาเท่าไหร่เราก็ซื้อนี่คือสิ่งแรกก่อนที่คุณจะซื้อได้นะ
อืม อืม อาๆ
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเอ้ยถ้ามันราคาเท่าไหร่แล้วเราอยากซื้อเราก็ซื้อในราคานั้นเรา
อืม
พอเราปัจจุบันน่ะเราต้องยอมรับว่า เขาเรียกเทคโนโลยีมันกว้าง ทุกคนมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะ
อา การเข้าถึงข้อมูลอา
ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าราคามันเท่าไหร่ในวันแรกพี่อ๋อผมไม่ได้เป็นคนตั้งเองคือบางคนเนี่ยตอนเนี้ยกระแสตั้งแต่วันที่เราคุยกัน
อืม อา เราย้อนไทม์ไลน์ไปดูตอนที่วันที่มัน
ปล่อย
ปล่อยสินค้าออกมาใช่ไหมเราก็เห็นแล้วว่าราคามันก็ระดับน้องๆแสนหน่อยๆแล้วใช่ไห่มอา
ใช่ใช่ใช่ อาซึ่งเฮียก็คุยแล้วแต่ในความเป็นจริงณตอนนั้นเองเราก็ยังหาไม่ได้
อาตอนนั้นคือพูดง่ายๆเฮียก็ไม่สามารถที่จะหาได้ในวันนั้น
ใช่
เออ
เพราะว่าทุกคนน่ะมันก็จะต้องมองมุมว่าเฮ้ยราคาเนี้ยมันยังสูงหรือแบบว่าคนที่จะขายเขาก็ไม่
อืม
มั่นใจว่าจะขายในราคานี้ดีไหมหรือยังไง
เออ อาๆ อืม
ซึ่งพอผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเองหลังจากเทปที่แล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยขึ้นไปแล้วราคาล่าสุดวันนี้ที่ญี่ปุ่นถ้าจะหา
วันนี้วันที่27พฤศจิอ่า
ครับใช่ ถ้าจะหาที่สมมติว่าในอากิบะแล้วกัน
อา
ผมให้เพื่อนกดเงินมาแล้วประมาณเอาตรงๆแล้ว180,000
180,000
180,000 บาท
ยังไม่รวมค่าส่งกลับมาไทยใช่ไหม
คุณคิดมุมอ่ะ
อา
มันต้องมี management ทั้งหลายแหละ
ค่าเดินทางค่าขนส่งอีกเพราะมันไม่ใช่กล่องเล็กๆแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
หิ้วมาได้อะฮะอาๆอืม
ใช่ นี่กล่องหนึ่งก็น้องๆกล่องเดินทางจะกลับบ้านแล้วอย่างนั้นละ
เมื่อคืนเฮียไปรับมานี่กี่กิโล13ไหมไอ้ตัวนี้
13 13 13 กิโลใช่ครับ
13 กิโลเลยนะอาๆๆๆ อืมๆๆ
นั่นแหละ
อันเนี้ยผมถามเฮียหน่อยว่า ถ้าคนที่มาบอกเรานะ
ครับ
ใครมันจะซื้อวะ
<laughs>
เอออันเนี้ยยังมีคำถามอยู่
ก็มันมีมันเขาเรียกว่า ถ้าสำหรับเฮียนะ
อา
มันเรียกว่ามันมีสิ่งที่คอยเตือนใจเราแล้วตั้งแต่เพย์ 4ไง
อา
20 ปีอ่ะ
มันมีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ปัจจุบันเนี่ยตัวเพย์
อา
4 20 ปีเนี่ยขายในตลาดประมาณ 80,000
จากราคาที่เราซื้อได้แบบ
หมื่นกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดตอนช่วงนั้น
ตีไว้ว่าตีไว้ให้เต็มที่20,000เลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 80,000
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ 80,000 ณวันนี้มีคนขาย
อ่า ถ้าคุณจะซื้อ
ถ้าคุณจะซื้อ
เออ
แต่ถามว่าเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมันก็ในช่วงค่าเงินตอนนั้นระยะเวลานั้น
อา อืมๆ
อะไรหลายๆอย่างมันสอนประสบการณ์ให้กับคนที่เป็น collector
ที่เป็นนักสะสมเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าราคามันจะต้อง
เท่าไหร่
เท่าไรอา
หรือว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่
อา
อย่างสมมติใจพี่เนี่ยโอเคขึ้นไปประมาณ30% 40%
อืม
มันก็พอรับได้
อะฮะ
แต่ส่วนแบบว่าขึ้นไปเป็นแบบ เหมือนแบบ10 เท่า
อืมๆ
อันนี้ก็ต้องคิดกันก่อน
อะฮะ
ว่า มองอันนี้คือการเป็นมอง future เลย
อาๆ
พี่จะมองแบบประมาณว่าไม่ใช่มองแค่ปี2ปีละเราจะมองแบบโดดไปเป็นแบบ
อืม
เมื่อมันออก40ปีข้างหน้าล่ะ
5ปี6ปีข้างหน้าเลยอา
เพย์ 6 อ่ะเราพูดง่ายผมว่าเพย์ 6ต้องมี40ปี
อยู่ในยุค40ปีอืมใช่ไหม
ใช่
อาๆๆอืม ไม่
แล้วก็นั่นแหละก็คือมันก็จะทำให้เราเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่เราแบบ เคยประสบพบเจอมาแล้ว
อืมเราไม่อยากจะที่จะพลาดเหมือนกับตอนนั้นอา
คืออันนี้เราต้องพูดว่าคุณก็ต้องหนึ่งใจรักสองเงินต้องถึง
อืม
แล้วก็มีความชอบส่วนตัวโดยที่แบบว่า ไม่แกะมันอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันจะต้องอยู่แบบนี้ก่อน
มันต้องอยู่อย่างนี้มันต้องอยู่อย่างนี้
อ่าอ่าอ่าโอ้โห
ถ้าเมื่อไหร่แกะมาเนี่ยราคาร่วงไป 20%
สำหรับสายนักสะสมจะรู้กัน
ใช่ครับ
ถ้าคุณแกะกรีดปุ๊บเนี่ยราคาหายไปเลย
ถูก หายไปเลยหายไปเลย
อ่า
ทั้งที่ว่าข้างในอ่ะ
อ่า ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะมันยังมีซีลอยู่
มันยังมีซีลมันยังมีซีลอีกข้างใน แต่แกะกล่องเนี้ยหายไปแล้ว20
ใช่แต่อารมณ์นักสะสมคือเขาจะต้องเป็นคนที่ กรีดด้วยตัวเองถ้าเขาจะใช้งานใช่ไหม
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
อืมแสดงว่าตัวนี้เอาไว้สำหรับนักสะสมจริงๆเลยเฮียที่เฮียเก็บไว้
ต้องบอกว่าคืออันนี้เลยนะ
เออ
มันคือคุณต้องเก็บไว้จริงๆอ่ะคือไม่ต้องใช้อ่ะเหมือนสมัยก่อนที่มันมีรองเท้าจอแดนรุ่นหนึ่งก็ต้องเก็บไว้อ่ะ
เออ ขึ้นหิ้งไว้เลยอ่า
อ่า ใส่แล้วก็ราคาร่วงอย่างเงี้ย
อ่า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 
มันก็จะเป็นแบบนั้น
อืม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 อ่าโอ้โห โอ้โห ผมเจอราคาไปเฮียบอกได้ไหม
ก็
ที่ได้มา
เอาจริงๆก็
ไม่ต้องเป็นตัวเลขกลมๆก็ได้ประมาณ
ประมาณก็ แสนกลางๆ
ตีว่าแสนกลางๆก็เรียกว่าเป็นราคาที่ยังถูกกว่าราคาในตลาดตอนนี้แล้ว
เอาจริงๆตอนนี้นะณวันนี้เลยนะผมภูมิใจ
อ่า
ญี่ปุ่น 18,000ไอ้180,000แล้ว
ที่ ที่เราตัดสินใจตอนนั้น
ใช่
อ่าอ่าอ่า
คือไม่ต้องบอกว่าจะตัดสินใจตอนนั้นหรือตัดสินใจตอนนี้เนี่ย ถ้าราคามันขึ้นไปกว่านี้พี่ก็ซื้อนะถ้ามันหาไม่ได้ยากๆจริงๆอ่ะ
เออถ้ามันเราควานหาแล้ว
ใช่
รู้ว่ามันยังไงมันไม่มีจริงๆอ่ะถ้ามันมา200,000ก็ต้อง
ใช่ มันก็ต้องเอาอ่ะ
เพราะเฮียก็บอกแล้วว่า ราคาที่มีอยู่ในใจเนี่ยมันยังไปไม่ถึง
มันยังไปไม่ถึงมันยังไปไม่ถึง
ไปอ่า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 
แล้วในความเป็นจริงคือถามว่า บางคนอาจจะตกใจ
เออ
ว่ามันเป็นเครื่องเกมตอนนี้เลยนะต้องพูดว่าเครื่องเกมที่สตาร์ท
อืม
แล้วออกมาราคาสูงขนาดนี้เลย6หลักเลยอย่างเงี้ย
อ่าก็พูดง่ายๆที่เฮียอยู่ในวงการนี้ไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอ
ไอ ไอตัวนี้แหละตัวแรก
ใช่ใช่นี่คือตัวแรก
ที่ทำปรากฏการณ์แบบนี้ได้
ใช่ที่ทำได้
มาถึงเปิดปุ๊บ100,000เลยโอ้โห
ใช่ เพราะว่าทุกอย่างมันเข้าถึงไงครับ
เออเออ
ที่ถามว่าทำไมเข้าถึงคือสมัยก่อนอ่ะ แม้ว่าคนต่างชาติ
อืม
หลายประเทศก็ตามเขาอินเทอร์เน็ตเขาก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เขามุดไปไม่ได้
อ่า
เพื่อไปซื้อเพื่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันคือเทคโนโลยีมันเปิดหมดละ
อ่า อืมอืมอืม
ทุกคนเนี่ยมีมือถือปุ๊บอยากเข้า eBay ก็เข้าอยากเข้า ไป US เลยไปช็อปที่ US เลยก็ได้
อืมอืม
จะไปซื้อที่นี่ก็ได้
อืม
มันก็เลยสามารถมันก็เลยเกิดการแย่งชิงกันเยอะขึ้น
ตลาดมันแบบ
เฮียต้องบอกว่า
มีการแข่งขันกันเยอะ
ถามว่านักสะสมอ่ะเอาแค่นักสะสมอ่ะผมว่าแค่ 2% ก็พอในโลกเราอ่ะ
อืมอ่าฮะโอ้โห
แม่งกี่ล้านคนอ่ะ
ไอ้นี่มีอยู่ 12,300ยังไม่นับกับไอ้ตัวเครื่องที่จะต้องส่งมอบให้กับ
พัน ถูก
อ่า
ใช่เพราะว่าเท่าที่เช็คมาก็ประมาณ10,000ตัว
อืม ที่อยู่ในตลาด
เหลืออยู่แค่10,000ตัว
สำหรับผู้บริโภคแบบเราอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ที่จะมาเจอกันอย่างเงี้ย
อ่าอีก 2,000นั้นก็คืออาจจะไปให้เป็นของสัมมนาคงอะไรว่าไป
อ่า จะ ที่แบบโซนี่แจกหรือแบบให้พวกยูทูบเบอร์ดังๆหรือแบบพวกนักบอลพวกอะไรพวกเนี้ยเขาจะให้
อ่า อ่าอ่า อืมอ่าอ่า
ตรงส่วนนั้นอ่ะโอเคมันก็หายไปละ
อืมอืม
มันก็เลยน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็ตัดคนที่ซื้อไปแล้วแกะเล่นจริงๆเลย่ตัดออกไปอีกอ่าอืม
ใช ใช่ ใช่ ก็เหมือนทุกวันนี้ที่เรารู้จักเอาเลยนะผมพูดตรง ปัจจุบันมันมีการทำที่เขาเรียกว่าบล็อกเกต
อ๋ออ่าอ่าเหมือนกับเอาไปตี
เอาไปตีบล็อกเกตแบบให้เขาตีราคา
อ่าอ่าสมมติว่าเราอยากจะให้เขาตีเลยอ่าอ่า
เนี่ย คุณคิดดูว่าปัจจุบันแม้กระทั่งวงการ ทุกวงการแต่ว่าเราพูดถึงเกมก่อน
อืม อ่าอ่า
เกมเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเบาเอาไปตีบล็อกเกตได้
อ่าแต่อันนี้
อันนี้มันตีไม่ได้
เออมันทำไงอ่ะแบบนี้
ต่อให้ไป แล้วเขาจะใช้พลาสติกบล็อกให้คุณยังไง
อ่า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 ใช่
มันก็ไม่ได้อ่ะ
คือแสดงว่าเขาก็ต้องกรีด
มันต้องกรีดฉะนั้นกรีดเนี่ยมันก็ไปไง
อ่า ราคา ราคาก็หายเออ
ใช่ฉะนั้นมันต้องอยู่อย่างนี้ไง
เออ
มันไม่ใช่ว่าผมคิดไปเองนะแต่คือ
ขอเชิญท่านเจ้าของรถฮอนด้าสี
ผมศึกษามาหมดแล้ว
เออเออเออ
ขาวหมายเลขทะเบียน
ว่า ถ้าเกิดกูจะไปตีบล็อกเกตเขาก็ต้องแกะกล่องนี้คุณ
6 กไก่ผึ้ง 5750 กรุณากลับที่จอดรถค่ะ
เออ คุณจะยอมหรือเปล่า
จะยอมหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
ขอเชิญท่านเจ้าของรถฮอน
ใช่
ใช่
ด้าสีขาว
ฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า
หมายเลขทะเบียน
คนที่ซื้อ
6กไก่ผึ้ง
ในราคาประมาณนี้
อืม
จะต้องกล่องอย่างนี้อยู่
5750 กรุณากลับที่จอดรถค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ถ้าเบลไม่อยู่ถ้ากล่องโดนกรีดราคาพวกนี้ผมว่า ไม่ควรน่าแตะ
อืม
ในสำหรับคนพี่นักสะสมแบบระดับนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
คือว่ามันควรจะลงไปก่อนนี้ราคา
อืมอืมอืม
แต่อันนั้นตรงนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ปัจจุบันยังไม่เห็นนะ
อ่าฮะ
ยังไม่เห็นใครแกะ
อืมอืม
แต่ก็มีนอกจากที่เราคุยกันว่ามันมีคนที่ใช้อ่ะ
อ่าใช่
คือแกะแล้วนะแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลเฉยๆอ่ะอาจจะมีอยู่
ใช่ใช่ใช่อ่าก็ตั้งแต่ที่ผมได้มาคุยกับเฮียเรื่องไอ้พวกสินค้าแบบเนี้ย
ครับ
ก็ผม ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะ
Attention please, to the owner of the white Honda car with the license plate number
รู้แล้วล่ะว่า สินค้าแบบเนี้ย มันจะเหมาะกับคนกลุ่มประเภทไหน ใช่ไหม
5750.
อ่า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 ก็คือว่าถ้า
นั่นถูกต้องนั่นถูกต้อง
To your car
เป็นแบบผมเนี่ยผมก็คงว่า
Attention please,
ซื้อไป ทำไม
to the owner of the
ผมผม
อ่าใช่ครับ
white Honda car
ผมแค่เป็นผู้ เล่นใช่ไหม
with the license plate number
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่เนี้ยมันสำหรับนักสะสมจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วใจต้องมาใจ
5050.
ใช่
ต้องมา <laughs> เออ
Please go back to your car with the
ใช่
เออ
มันจะมีการสะสมอยู่สองแบบก็คือหนึ่งเป็น
attention.
collector เลย
เออ
กับเป็น user
อ่าฮะ
อย่างน้องอ่ะมันเป็น user ก็คือใช้ฉันใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะอยู่ในระดับหนึ่งในความรู้สึกกับราคา
อ่า อืม อืม อ่าฮะ
แต่ collector เนี่ย มันมีหลายระดับ
อือหือ
collector เนี่ยจะมีระดับ ฉันแค่เก็บ
อ่า
แล้วถ้าฉันไม่แกะมันก็จะมีอีกระดับหนึ่ง
อ๋อ
กับอีกระดับหนึ่งคือเอาไป ทำตีบล็อกเกตอ่ะ
อ่าจริงจังเลยแบบนี้
บล็อกเกตจริงจังเลยอันนี้จริงจังเลย
อ่าอ่า
อย่างคนที่รู้จักเขาก็มีทำมาหลายร้อยแผ่นละ
อืมอืมอืมเพื่อจะที่จะเป็นตัวการันตีได้ว่ามีคนยืนยันแล้วนะว่าสินค้านี้อยู่ในระดับไหน
แต่ ใช่อยู่ในระดับไหน
อ่าอ่าอ่าอืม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 
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ฮือฮาอยู่แต่ว่า ในสายตาผมคิดว่า มันฮือฮาแล้วมีราคาตัวเนี้ยเพราะว่ามันมี
อืม
run serial number
มันมีตัวโค้ดไอตัว number เนี่ย
ใช
ตอกไว้อยู่อ่า
่ ตอกไว้อยู่ใช่
อืมเหมือนโซนี่รู้เลยนะว่าต้องตอกเท่านั้น
ใช่
มันถึงจะมีมูลค่าที่แบบได้ระดับนี้
ถูก ถูก
อ่าอ่า
ก็ล่าสุดที่ผมได้ข่าวมา ที่เล่าให้ฟังอ่ะเบอร์35
อ่าฮะ อ๋อใช่อันนี้บางคนยังไม่รู้ว่าหมายเลข number มันจะมีความสำคัญอะไรอีกโอ้โหได้มาก็ยากแสนแขนแขนแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ยังมีคนที่แบบควานหา ตัวเลขอีก
ตัวเลขที่ใกล้เคียง
กับตัว
กับ 30ปี
30
นั่นแหละ
เพราะเราก็คาดไว้แล้วว่าสักตัวหมายเลข30เนี่ยมันไม่มีแน่
ใช่
โซนี่ต้องเก็บไว้ใช่ไหมในอนุอ่าอนุ
ใช่ ตั้งโชว์ตั้งโชว์ตั้งโชว์
เป็นอนุสรณ์ของเขานะอืม
ใช่ใช่ถูกต้อง
ดังนั้นใครที่ใกล้เคียง30มากที่สุดเนี่ย
มันก็ คือเขาเรียกว่าหนึ่งก็โชคดีมากๆสองก็
เออ
แบบ ถ้าพูดตรงๆคือ มันก็ต่อให้เลยไปอีก10 ปีข้างหน้า
อืม
มันก็ยังอยู่ในระหว่าง40อยู่ดีถูกป่ะถ้ามันออกเครื่อง 40
อ่า อ่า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 ใช่ในช่วงชีวิตเขาอ่าอ่า
อ่า ในช่วงเนี้ยมันก็เนี่ยผมว่ามันราคาเขาเรียกตรงช่วง
อืม
rate ตรงนั้นอะ
อืม
ตั้งแต่20ถึง30 30ถึง40เนี่ย
อืม
มันเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
แสดงว่า ใครที่มีตัวเลขระดับนั้นมูลค่าก็จะไม่เป็นแบบปกติอีกเลยเฮียถ้าแบบนั้น
ก็ที่เล่าให้ฟังเรื่อง35ไง
เออ
ล่าสุดคือ600,000มีคนซื้อไปแล้ว
โห600,000
2 ล้าน
ไม่อันนี้จริงมากเฮียจริงนะ
2 ล้านกว่าเยนใช่ใช่ที่ญี่ปุ่น สองจริงจริงจริงนี่วงในญี่ปุ่นเลย
จริงนะนี่ เออ
อ่า
คือไอตัวเลข35แสดงว่าเขาก็ลงแกะ
แก่แล้วด้วยแก่แล้ว
อ่าแกะออกมาแล้วเออ
ที่พี่เฮียพูดกับแกบอกว่าโอ้โหแก่ไหมวะเสียดายอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ เออแต่ก็เรียกว่าคุ้มเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที
คุ้ม ใช่เขาลง่โซเชียลเลย
มีความสำคัญอ๋ออ๋อมีลงโซเชียลเลยอ่า
เขาลงโซเชียลเลยเขามีเลข35เนี่ย
เออ
เออแป๊บเดียวมีคนซื้อไปแล้ว
โห
แต่ผมไม่รู้ว่าใครแต่ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเล่าให้ฟังว่าซื้อไปแล้ว
แกะแล้ว
แก่แล้วด้วย
600,000นี่600,000 เยนหรือว่า600,000 บาทไทย600,000 เยนดิใช่ไหม
เอาง่าย2 ล้านกว่าเยนนะ
อ่า
เขาตั้งไว้อะ ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะเกือบ600,000นะ
อ่าตีไปว่า2 ล้านเยนอ่ะ
ล้านเยนก็เท่าไหร่ละ
อ่าล้านเยนก็ 250,000 อ่า
250,000 เออนั่นแหละ โหดนะ คือมันก็มีการ crazy แหละเราต้องเข้าใจแต่แบบว่าไอ้
เออ
crazy แบบนี้มันก็จะมีคนกลุ่มนึงแหละ
เออ
ถึงแม้ว่าคุณคิดว่าเฮ้ยมันจะมีจริงๆเหรอในโลกนี้ที่มีแบบเนี้ย
เออ เออ
แต่คือ พวกคุณมองในกลุ่มเกมไง
อืม
คุณไม่ได้มองในกลุ่มรถมองในกลุ่มนาฬิกา
เออ
มองในกลุ่มพระเครื่อง
ถ้าคุณไปมองกลุ่มอื่นคุณก็จะรู้ว่าเขาก็มีแบบนี้
มันน้อยวงการเกมถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำคุณเอ้ย
ไอ้นี้แบบกระจอกมากใช่ไหม
กระจอกถูก
ถ้าไปดูวงการอื่นหนักกว่านี้
ใช่ หนักกว่านี้แต่เผอิญว่าตอนนี้การละเล่นการสะสมแบบนี้
<laughs> อืม
มันขยับเข้ามาในวงการเกมเยอะแล้วไง
คนก็เริ่มมีความรู้มากขึ้น
ใช่ใช่ในยุคที่คนไม่มีความรู้เลยอ่ะมันก็ขายยังไงก็ได้ผมต้องพูดตรงๆนั่นแหละ
นะโอเคตกลงผมถามเฮียก่อนจะจากกันในคลิปนี้
ครับ
แกะไหม
โอ้โหเนี่ย ภรรยาบอกเลย แกะเหอะภรรยาอยากดู
แฟนเฮียบอกแกะเลยใช่ไหมบอกแบบโอ้โหแบบอยากจะรู้จริงว่ามันเป็นเลขอะไรอีก
เออ โอ้ ใช่ โอ้ถ้าแก่นะเมื่อคืนเสร็จแล้ว
โอ้โห
ตื้อแดงแต่เมื่อคืนน่ะแก่แล้ว
โอ้โหแม่นี้ถ้าเป็นเลขแบบ0009
เออ โอ้แม่งกรี๊ดแตก จริง เออจริงแต่แบบว่าก็อย่างที่บอกอ่ะบางมีเพื่อนๆกับ
<laughs> โอ้โห
คนใหญ่คนโตแล้วกัน
เออ
ทักมาแล้วบอกว่าให้แกะดูถ้าเบอร์สวยเขาจะซื้อ
แต่ถ้าเป็นเลข999มันมีแน่นอนเฮีย
มีแน่นอน
ไอ้ตอง9 สี่เลข9 4ตัวโอ้โห7777มี
เนี่ยนะผมก็ลุ้นไง 7777พวกตองตองอ่ะมีหมดอ่ะ
ตองมีหมด
ตองอ่ะน่าจะมีหมด จนถึงหลักพันอ่ะมีหมด
เลขอะไรที่มันไม่มีเฮีย00035เนี่ยโซนี่น่าจะเก็บไว้000มีไหม
00 30อ่ะโซนี่เก็บไว้
อ๋อ
30เก็บไว้ส่วน001เนี่ยผมว่า โดยปกติโซนี่ไม่เคยกัก001
อ๋อไม่กักจะ
ผมเคยเห็น20 ปี001
เดี๋ยวจะมีคนได้แล้วก็จะมาโพสต์ มีคนแบบมาบอกว่าผมได้
ตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกแต่เราไม่รู้ว่า001ตรงไหนใน20ปีแต่ว่าโดยปกติแล้วผมว่าพวกนั้นอ่ะเขาจะกักไว้ในส่วนที่เขาแบบเขาเรียกอะไร anniversary เขาอ่ะ
อ่า
แค่นั้นเองแต่ส่วนที่เหลืออยู่อ่ะผมก็ไม่รู้จนถึงกระทั่งตอนนี้ที่เขาแจกพวกยูทูบเบอร์ไปเลยเนี่ยพวกยูทูบเบอร์ก็ไม่บอก
อืม
number นะ
เออ
เงียบกันหมด
อืมเงียบเงียบ
เราก็แต่ผมก็ว่ามันน่าสนใจตรงนี้แหละ
อ๋อ
แต่ผมบอกไว้เลยว่ามีแค่หมื่น ไม่ใช่หมื่นสองสาม มันมีไป
ผมคงจะได้ยินนะเฮียวันพรุ่งนี้
เอานะเอาจริงอ่ะ
เปล่า
อ๋อ9ใช่
9999โอ้โห ไอ้ขันกู 9999
99ใช่ไหมโอ
กูว่าไม่ใช่200,000แล้วว่ะเครื่องนี้
้
โอ้โห
นี่เนี่ยคุยกันเนี่ย คนต่างชาติเนี่ยทักมาตะกี้เนี่ยพี่ปิดเบอร์ไปตั้งหลายเบอร์แล้วเนี่ย
เออแสดงว่าเฮียก็โพสต์แล้วว่าวันนี้มีของเข้าตัวนี้
นั่นแหละ ใช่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 
อืมอืมอืม
ก็เลยเนี่ยแหละมีแต่คนแบบอยากได้กันทั้งนั้นนะ
ถ้าใครอยากจะมา สัมผัสกล่องแบบตัวเป็นๆ พรุ่งนี้อาจจะยังมีโอกาส
ก็ยังวางตรงนี้อยู่ยังวางที่นี่อยู่ยังวางที่นี่อยู่
อ่ วางอยู่ ใช่หรือใครจะมา
อ่า
ซื้อ
จัดเลยก็ได้
โอ้โห
เฮ้ยเฮียก็ขายนะถามว่าเพราะอะไร
เออ
เพราะว่าเฮียก็เป็นคนเล่นเกมเหมือนกันแล้วเป็น collector ส่วนหนึ่ง
อ่า ผมรู้ว่าเฮียไม่ได้มาตัวเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มีกำลังทยอยมา
มีทอยมาก็แสดงว่าก็ต้องมีตัวที่เก็บไว้เหมือนกันคาดไว้
ทยอยมา มันต้องมีอยู่แล้ว
แบบเก็บไว้เป็นของตัวเราเองเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นตัวในอีเวนท์ที่เราคุยกันครั้งแล้วไง
อ่าอ่า
ที่บอกว่าเฮียได้มาแล้ว
อ่า
ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
ตัวเนี้ยลอยมา
ลอยมา
เราไม่ได้มาเราเป็นก็
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ๆโผล่มามันมี story ของมันมาอยู่
ไม่ได้ มันมี story มันไม่ใช่แบบว่าเฮียเงียบๆแล้วโผล่มาเลยวันนี้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อืมอ่ะ
อย่างเงี้ย นั่นแหละครับ
โอ้
Made in Japan นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ
เครื่องญี่ปุ่นเครื่องญี่ปุ่น
limited ญี่ปุ่น คือบางคนน่ะไม่เข้าใจมันมีขายอเมริกามีอะไรก็จริงแต่ผมว่าญี่ปุ่นน่ะ
ใช่
มันน่าจะมีอะไรที่ something ที่พิเศษกว่านี้
ก็ไม่รู้นะเออ
ไม่รู้
อาจจะให้ตัวเลขที่ดีกว่าไหม
เอาจริงๆนะคนญี่ปุ่นไม่มีใครแกะนะเว้ย
เออ เออผมยังไม่เห็นเลยว่าเออว่ามันมันหายไปไหนกันวะ
ไม่มี ใครแกะ ผมถามในกลุ่มชมรมแล้วไม่มีใครแกะ
เออเหมือนกับเก็บเงียบเป็นความลับ
ทุกคนแบบขึ้นหิ้ง
เออ
วางไว้บนตู้โชว์เลย
เหมือนกับเขามีประสบการณ์แล้วล่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ผมว่าคนญี่ปุ่นอ่ะก็ไม่เบานะ
ไม่เบาไม่เบาไม่เบา
ไม่เบานะไอ้เรื่องพวกนี้อ่ะ
เพราะก็อย่างที่บอกสมัยก่อนคนญี่ปุ่นเล่นโซเชียลน้อย
อ่าอ่า
เขาจะมีโซเชียลในกลุ่มของประเภทว่าเล่นเกมออนไลน์เรื่องอะไรพวกนี้แต่กลุ่มแบบไอ้เหมือนประเภทว่า
อ่า
PS5 Thailand หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่มีแต่ญี่ปุ่นตอนนี้
อ่า เริ่มมีละ
มีกลุ่มอย่างเงี้ยเขา
มี community ของเขาละ
community ของเขาเพราะว่า community เนี้ยเหมือนประมาณว่าเป็น community เฉพาะกลุ่ม ไม่คุยอังกฤษ
คุยภาษาท้องถิ่นเขาเลย
คุยภาษาอังกฤษ
<laughs> อ่า
แล้วก็มีอะไรก็จะคุยกันอยู่ในนั้น
อืมอืมอืม
ซึ่งมันก็นิดนึง
ผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็รอจังหวะ
ปัจจุบันผมว่าใช่
ใช่ใช่ไหมมันแบบดูแบบเอ๊ะมันเงียบเงียบมันดูแบบ
ใช่ ใช่ มันเงียบเกินไปแต่มันขายนิ่งๆไง
มันดูเงียบผิดปกติใช่ใช่ใช่
มันปล่อยนิ่งๆเลยนะ
อ่า
นั่นแหละผมก็ยังบอกว่า ต่อไปอ่ะมันก็คงไม่มีอะไร ช่วงนี้นะผมว่านะไม่มีอะไรมาสู้ตัวนี้ได้หรอกในเฉพาะวงการเกมนะ
ในตอนนี้อ่ะในตอนนี้เลยยาวๆเลยกับกระแสตัว
ในตอนนี้ นั่นนี่
PS5 Pro 30 ปี
ใช่ใช่
นะ ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้า
ครับ
ผมเองไม่แน่อาจจะมาได้เห็นตัวเป็นๆนะเฮียบอกว่าแกะแล้วว่ะ
เออเดี๋ยวตัวใช้อาจจะแกะให้ดู
อ่า อ่าเลขสวยว่ะ
โอ้ลุ้นเลยนะเนี่ย
เออ เออใช่โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมครับครับผมครับครับผมโอเคครับ
โอเคครับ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 สวัสดีครับครับ